กิจโฉมนุสสปฏิลาโภแปลว่าความได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นการยาก การกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ ช่างแสนสุดยากนักเสียหนักหนา เพราะคุณงามความดีอดีตา แต่หลังมาส่งให้ได้เป็นคน ถ้าบุญไร้ไม่พอก่อกำเนิด อาจบังเกิดเป็นสัตว์สะบัดขน ชาติของมันชั้นต่ำต้องจำทนผิดกับคนราวว่าฟ้ากับดินพระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลอดีตเจ้าวาดวัดช่างมะกรูดและกวีจังหวัดระยองครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของกรรมวันนี้จะขออนุญาตเล่าเรื่องของ ร้อยเอกวินัยอิ่มจิตครับท่านเล่าเรื่องนี้ให้ฟังตั้งแต่ท่านอยู่ในวัย40เศษ ท่านเล่าให้ฟังเมื่อตอนท่านยังเป็นเด็กๆเนี่ยมีอายุอานามราวๆสัก10 ขวบเห็นจะได้ ซึ่งพอจำความได้นะชอบเล่นหนังสติ๊ก สมัยเด็กๆชอบใช้หนังสติ๊กยิงนกเสมอ ต่อมาวันหนึ่งรู้สึกเป็นเวลาบ่ายๆตอนนั้นแกพักอาศัยอยู่กับคุณลุงคุณป้า ที่มีบ้านพักปลูกอาศัยอยู่ข้างโรงงานสุราบางยี่ขัน บริเวณบ้านพักของคุณลุงเนี่ยเป็นสวนมีบ้านปลูกห่างๆกันเป็นช่วงหลังคาเรือน บ้านของ คุณอาอีกท่านหนึ่ง เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ไว้หลายชนิดมีนกปลาไก่หมา มีทั้งสัตว์ในประเทศและสัตว์ต่างประเทศ บ้านคุณอานี่ปลูกอยู่ในบริเวณเดียวกับบ้านของคุณลุงคุณป้าที่พักอาศัยอยู่ คุณอาท่านเลี้ยงไก่ไว้ฝูงหนึ่งในจำนวนฝูงไก่ฝูงเนี้ยมีแม่ไก่ออกลูกกระเจี๊ยบอยู่ประมาณสัก 6-7 ตัว ไก่ฝูงนี้พากันเดินออกมาจากเล้าไก่มุ่งเดินมาบริเวณบ้านคุณลุง พาลูกไก่ทั้งฝูงเดินหากินมาเรื่อยๆกระทั่งแม่ไก่ลูกไก่ทั้งฝูงนี่เดินมาหากินมาถึงซุ้มต้นนมแมว ซึ่งเป็นเขตรั้วติดกับบริเวณบ้านของคุณลุงนั่นแหละ มันเป็นเวลาประจวบกับที่คุณวินัย เดินถือหนังสติ๊กมาถึง ก็นั่งที่บันไดบ้านคุณลุงสายตาก็มองเพื่อจะหายิงนกที่บินมา จนแล้วจนเล่าก็ไม่มีนกกระจอกกระจาบหรือว่านกอะไรที่จะบินมาเกาะหรือว่าบินผ่านมาเลย ทันใดนั้นสายตาก็มองไปเห็นฝูงลูกไก่ 6-7 ตัวพร้อมกับแม่ไก่เดินตรงมา ความตั้งใจแท้จริง ก็มองเลือกหาอยากจะยิงแต่นกเท่านั้นเอง นะ ก็นั่งบนบันไดบ้านอยู่ด้วยความกระวนกระวายรอแล้วรอเล่าก็ไม่มีนกมาเป็นเหยื่อหนังสติ๊กเลย แม่ไก่ลูกไก่ฝูงนี้พากันเดินหากินมาใกล้แกเข้ามาทุกที เมื่อมองเห็นฝูงแม่ลูกไก่เดินมาก็คิดเปลี่ยนใจคว้าหนังสติ๊กคู่ใจพร้อมกับเงื้อเล็งไปที่ฝูงลูกไก่ โดยหมายตาเล็งยิงลูกไก่ตัวหนึ่งในฝูง 6-7 ตัวนั้น ที่มันกำลังก้มหน้าใช้เท้าเขี่ยหาอาหาร ลูกกระสุนก็วิ่งไปด้วยความเร็วเต็มที่ สุดกำลังกระสุนล่ะ ถูกเอาขาลูกไก่ตัวนั้นขาดกระเด็นเลือดกระจาย ลูกไก่ตัวนั้นส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดมันกระโดดส่งเสียงร้องวิ่งไปวิ่งมาแล้วในที่สุดมันก็วิ่งไปหาแม่ไก่พร้อมกับยืนซุกที่หน้าอก ภาพนั้นบาดใจแล้วก็ประทับใจไปพร้อมกัน เห็นแม่ไก่มันก้มหน้าลงมองดูลูกไก่พร้อมกับกางปีกออกทั้งสองข้างโอบคลุมมาลูกไก่ที่บาดเจ็บตัวนั้นให้ซุกอยู่ในอ้อมอกของมัน ภาพบาดตาบาดใจที่มองเห็นนี่เองจิตสำนึกก็ทำให้ได้สำนึกขึ้นมาว่าโธ่เอ้ยกู ทำบาปมากแล้ว ดูเถอะลูกไก่บาดเจ็บขาขาดเป็นไก่พิการซะแล้ว ลูกเจ็บปวดหรือแม่ก็เข้าปกป้องคุ้มโดยเอาตัวเองเข้ามาปกป้องภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเวลานั้นไม่ได้อยู่ในความทรงจำของแกอีกเลย แกลืมเหตุการณ์วันนั้นไปอย่างสนิทเลย จบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมบริบูรณ์แกก็ไปสมัครสอบเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบก จากผลการสอบครั้งนั้นผลปรากฏว่าแกสอบติดนักเรียนนายสิบทหารบกอย่างน่าภาคภูมิใจทีเดียว เริ่มเข้าเรียนเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกได้ศึกษาเล่าเรียนจนกระทั่งสำเร็จจบหลักสูตรอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตารับราชการในตำแหน่งนายสิบทหารบกตลอดมาจนเกือบ10 กว่าปีที่ผ่านไป ราวปี 2527 ได้รับคำสั่งจากทางราชการทหารให้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่จังหวัดน่านซึ่งเป็น จังหวัดชายแดน แกมาประจำอยู่ที่จังหวัดน่านขณะที่ทำหน้าที่ปฏิบัติราชการอยู่ มันก็เป็นสิ่งแปลกมากทีเดียวอยู่ๆมีวันหนึ่งก็เกิดมีมโนจิตสำนึกขึ้นมาหลอนประสาท ซึ่งจะว่าแปลกก็แปลกเหลือเชื่อจริงๆที่เกิดความคิดขึ้นมาในความทรงจำ เกิดขึ้นมาเป็นภาพลวงตาที่ผ่านมาเมื่อ10 กว่าปี มองเห็นภาพตนเองใช้หนังสติ๊กยิงเข้าใส่ลูกไก่ตัวนั้นจนขาหลุดขาดกระเด็นไปเลือดสาดกระจาย แล้วก็วิ่งไปซบที่หน้าอกแม่ของมันโอ้วิบากกรรมที่ก่อไว้นั้น มันกำลังวิ่งเข้ามาทวงเวรกรรมคืนแน่แล้ว เมื่อสมัยเป็นเด็กไม่รู้หรอกว่าบาปคืออะไรกรรมเวรมีจริงหรือเปล่า นี่แหละคือกฎแห่งกรรมที่ก่อเอาไว้ก็ พยายามสลัดภาพหลอนตาหลอนจิตใจให้มันหายไปจากความทรงจำจนกระทั่งวาระหมุนเวียนตามวาระให้นายทหารปฏิบัติราชการชายแดนหมุนเวียนให้นายทหารได้หยุดพักผ่อน แกก็ยอมรับว่าแกก็มีความรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่นัก มันคงจะเกิดเป็นจากจิตใต้สำนึก แกก็เดินทางเข้ามาพักที่กรุงเทพอยู่หลายวัน คิดถึงพระองค์หนึ่งขึ้นมาได้ก็รีบไปพบซึ่งหลวงพ่อองค์นี้ แกเคารพนับถือท่านมากเมื่อไปพบหลวงพ่อหลังจากถวายภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว ก็นำความไม่สบายใจที่มีอยู่ในหัวใจบอกเล่าหลวงพ่อให้รับฟังแต่ต้น จนกระทั่งจบประโยคที่ถามสุดท้ายว่าหลวงพ่อครับ ทำไมผมถึงได้มีแต่ความพะวงไปคิดถึงแต่เรื่องลูกไก่ตัวนั้นที่ผมยิงมันขาขาดไปนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เงยหน้าขึ้นรับฟังคำบอกเล่าอย่างตั้งใจ พยักหน้าช้าๆเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าก็จะมีอะไรล่ะลูกเอ้ย กฎแห่งกรรมนั่นแหละคือพูดง่ายๆว่าใครสร้างบุญบุญนั้นก็สะสมผู้นั้น ใครทำชั่วจิตใจบาปผลนั้นก็รอโอกาสที่จะตอบสนองไม่ช้าก็เร็วเท่านั้นนะลูกเอ้ย แกก็เลยกราบนมัสการลาหลวงพ่อกลับ พอกลับมาจากหลวงพ่อแล้วจิตใจก็เริ่มชุ่มชื่นขึ้นมาอีกนิดนึง เมื่อครบวันกำหนดหยุดพักผ่อนก็ตั้งใจว่าจะไปพบหลวงพ่ออีกครั้งแต่ก็มีธุระต้องหาซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้เพื่อจะเดินทางกลับ คืนวันนั้นแกกำลังเตรียมตัวเดินทางกลับแกก็นึกสังหรณ์ใจอย่างมากว่าทำไม อะเหรอแกได้กลิ่นเหม็นเน่า แกยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาพิสูจน์ดมดู เชื่อไหมครับว่ามันมีกลิ่นเหม็นเหมือนกับกลิ่นสัตว์เน่าทั้งสองข้างเลยที่ขาของแก ลางสังหรณ์หรือว่ากฎแห่งกรรมเริ่มตามล่าผู้สร้างเวรแล้ว เดินทางมาถึงฐานทัพเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น วันที่ 25 พฤศจิกายน 2523 แกได้รับคำสั่งจากทางราชการทหารเป็นการด่วน ให้รีบเดินทางไปช่วยกู้กับระเบิดร่วมกับเพื่อนทหารจากหน่วยหนึ่งซึ่งกำลังถูกข้าศึกล้อมอยู่ในป่าชายแดน เมื่อได้รับคำสั่งจากทางผู้บังคับบัญชาก็ออกเดินทางไปพร้อมกับเพื่อนนายทหาร เดินทางไปในป่าได้ประมาณ 2-3 วันจำได้แม่นยำว่าวันนั้นคือ 27 พฤศจิกายน เวลา ประมาณสักบ่าย 2 โมงกว่าๆ ก็เดินทางไป กู้กับระเบิดที่ข้าศึกวางดักเอาไว้ ปรากฏว่ากรรมตามทันแล้วก็ตามใช้เวรกันในชาตินี้เองแกโดนกับระเบิดในระหว่างทาง โดยไปเหยียบเอากับระเบิดที่วางไว้ซึ่งก็แปลกมากเพื่อนเดินผ่านไปหมดแล้วเหลือแกเป็นคนสุดท้าย โดนระเบิดถึงกับทำให้ขาขาดทั้งสองข้างทันที ที่ห้องปฐมพยาบาลเพื่อนก็พากันเข้ามาเยี่ยมอาการเจ็บป่วยของร้อยเอกวินัยอิ่มจิต เพื่อนต่างมาให้กำลังใจในการที่แกถูกกับระเบิดถึงขาขาดทั้งสองข้าง คืนนั้นแกครึ่งหลับครึ่งตื่นนึกทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา ที่ทำให้เจ้าลูกไก่ตัวน้อยนั้น บาดเจ็บถึงขาขาดมันผุดขึ้นมาเป็นภาพอีกครั้งหนึ่ง ผู้กองวินัยบอกว่าผมจำติดหูติดตาจริงๆเลยครับ ว่าสมัยเด็กผมยิงหนังสติ๊กยิงมันเจ้าลูกไก่มันส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด ตอนที่ลูกไก่มัน เจ็บปวดมันร้องมันยืนจ้องมองมาที่ผมเนี่ย ดวงตาของมันยิ่งกว่าตาเจ้านกฮูกผีกลางคืนได้อีก ยากที่ผมจะลืมลูกในตาของมันซึ่งครั้งนั้นผมมีความได้เปรียบถือว่าเป็นมนุษย์เหนือกว่าสัตว์ก็เลยเอาเปรียบมัน เอาชนะมันทุกอย่างผมจึงปลงอนิจจังให้กับตัวเองพร้อมกับทำการนึกภาวนาอโหสิกรรมกันสิ้นสุดกันในชาตินี้เสียทีจะได้ไม่มีเวรกรรมตามจองล้างจองผลาญกันสืบไป โอ้เจ้าลูกไก่น้อยเอ้ยเอ็งตามมาถูกทางแล้ว เอ็งตามมาทวงเอาขาข้างหนึ่งคืนไปพร้อมเอ็งก็ทดแทนความเลวของข้าไปอีกข้างหนึ่งเป็นการทดแทน สิ้นเวรสิ้นกรรมกันเสียทีชาตินี้ ผู้กองวินัยยังฝากบอกมาอีกว่าผมในนามร้อยเอกวินัยอิ่มจิต ใครจะขอฝากอุทาหรณ์เรื่องแห่งบาปบุญคุณโทษนั้นมีจริงแล้วก็จะต้องชดใช้คืนกันในชาตินี้นะครับถ้าเราทำบาปไว้ไม่ต้องรอชาติหน้าก่อนนะครับ อยากจะใคร่ขอวิงวอนทุกท่านได้โปรดสร้างผลบุญผลกุศลสะสมไว้นะครับ เพื่อเป็นบุญบารมีไว้มากๆเมื่อจิตดับขันไปแล้วนั่นแหละผลบุญกุศลจะช่วยส่งเสริมส่งให้เรามีความสุขไม่ว่าเราจะเกิดอีกกี่ชาติ หรือไม่ก็ไม่เกิดอีกก็ตามทีก็อยากจะขอฝากทิ้งท้ายไว้เป็นอนุสรณ์เตือนใจครับ ครับนั่นก็คือเรื่องราวอันมีคุณค่าของ ร้อยเอกวินัยอิ่มจิตนะครับ ซึ่งต่อมา ได้ใช้ชีวิตของท่านด้วยการเป็นหมอดูลายมือตามวิชาที่ท่านเคยร่ำเรียนมา อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสนามหลวงครับ เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับคุณประภัยคุณประภัยนี่อยู่ชลบุรีนะครับ คุณประภัยบอกว่ามีลูกอยู่คนเดียวแล้วเขาอยากจะเลี้ยงไก่มาก แกก็เลยพาไปซื้อลูกเจี๊ยบที่ตลาดซื้อมาทั้งหมด3ตัว บอกคนขายให้ช่วยเลือกด้วยอยากจะได้ตัวเมีย2ตัวตัวผู้ตัวเดียว เผื่อว่าจะได้กินไข่มันบ้างเขาก็บอกว่านี่ละตัวเมีย2ตัวผู้1ลูกชายก็รักมันมากตั้งชื่อให้มันตัวหนึ่งว่าชื่อไอ้ซ่าอีกตัวชื่อไอ้กล้วยตัวสุดท้ายนี่ชื่อกุ๊ก คอยให้ข้าวให้น้ำแล้วเล่นกับมันทุกวัน คอยระวังแมวไม่ให้มายุ่ง แต่ว่าเจ้าแมวข้างบ้านนี่มันก็ชอบเหลือเกินเห็นลูกไก่ไม่ได้อะมาหมอบจ้องอยู่ที่ข้างรั้วบ้านทำท่าจะตะครุบ ถ้าเห็นก็ต้องตวาดไล่มันไปพ้นๆมันก็ไม่อยากจะไปอะคงอยากจะกินไก่ตัวเล็กๆนะใจจะขาด อยู่มาวันหนึ่งตอนเช้าๆคุณประภัยกำลังทำกับข้าวในครัว ลูกๆก็เล่นอยู่กับไก่แป๊บเดียวเท่านั้นได้ยินลูกร้องบอกไปไปแม่แม่แมวเอาไก่ไปแล้วว่างั้น คุณประภัยก็รีบวางตะหลิวรีบไปดูก็เห็นเจ้าแมวสีดำเนี่ยมันคาบลูกไก่ติดปากหนีไปตามกำแพงรั้ว ไปทางหลังบ้านใกล้ๆกันเนี่ย ก็รีบร้องเอะอะให้มันปล่อยแต่มันกลับกระโดดลงมาในบ้านนั้นน่ะ คุณประภัยก็ส่งเสียงตามไปติดๆคนในบ้านนั้นก็ออกมา เป็นลุงหน้าตาทื่อๆไม่ยินดียินร้ายอย่างกับผีดิบ พอมองคุณประภัยอย่างเฉยเมยลุงลุงแมวมันคาบลูกไก่มา แมวใครแมวใครไม่รู้แต่มันมาทางนี้กระโดดลงมาในบ้านลุงตะกี้เนี่ย ไม่เห็นมี แมวสีอะไร สีดำบ้านนี้ไม่ได้เลี้ยงแมวสีดำแต่มันมาทางนี้ลุงไม่รู้ แกพูดแล้วก็ทำท่าจะหันหลังเข้าบ้าน คุณประภัยก็เลยขอร้องให้แกช่วยหาดูหน่อยบางทีลูกไก่มันอาจจะยังไม่ตาย แต่แกก็ทำเหมือนกับไม่อยากจะช่วยอะไรนะทำเป็นมองมองดูโน่นดูนี่แล้วก็ส่ายหน้าบอกไม่มี แมวที่อื่นคงไปแล้ว แกพูดอย่างนั้นแล้วแกเข้าบ้านไป คุณประภัยก็เลยต้องกลับ ลูกนี่ร้องไห้น้ำตานองหน้าบ่นสงสารลูกไก่อยากจะได้มันกลับคืน บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยน่ารักนิสัยดีด้วยคุณประภัยก็บอกมันตายแล้วล่ะแมวเอาไปกินแล้ว ตอนกลางคืนเข้านอน ลูกก็ถาม บอกว่าไอ้ซ่าตายแล้วมันจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่าว่าอย่างนั้น คุณประภัยก็บอกว่าก็มันเป็นไก่ที่ดีมันก็ต้องได้ขึ้นสวรรค์สิลูก แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะแม่ มันอยู่บนฟ้าแหละตรงไหนอะแม่ คุณประภัยก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าซ่านี่มันจะเกิดเป็นดาวลูกไก่ ลูกก็เลยให้พาไปดูว่าลูกไก่ตัวนั้นเกิดเป็นดาวดวงไหนให้ไปชี้ให้ดู แกสงสารลูกก็พาไปแหงนมองท้องฟ้าชี้ให้ดูกลุ่มดาวลูกไก่ บอกว่านั่นแหละไอ้ซ่าล่ะมันเกิดเป็นดาวไปแล้ว การพูดอย่างนี้ก็ช่วยให้ลูกรู้สึกดีขึ้น ตอนหลังก็มักจะชอบดูดาวบ่อยๆหลังจากที่เสียลูกไก่ไปตัวหนึ่งก็ระวังกันมากขึ้น ไม่ปล่อยให้เที่ยวเดินโดยที่ไม่มีคนอยู่ส่วนใหญ่ก็เอาไปใส่กรงไว้ พวกมันก็โตขึ้นเรื่อยๆลูกๆก็ต้องไปเรียนหนังสือกันก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับไก่ แล้วอีกอย่างไอ้กล้วยกับเจ้ากุ๊กนี่ก็โตขึ้นมากขนสีขาวๆมีเหลืองแซมนิดหน่อย พอพวกมันโตใหญ่แล้วลูกก็ชักไม่ค่อยเล่นกับมัน ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาได้ แมวดำตัวนั้นมันหายไปไหนไม่เห็นมันอีกแล้วและอีกอย่างไก่มันโตมากแล้วแมวก็คงไม่มายุ่ง เจ้าไก่สองตัวเติบโตเป็นตัวผู้ทั้งคู่เลยไม่รู้ไอ้ตัวที่ตายจะเป็นตัวเมียหรือเปล่า พอมันโตมากๆเข้าก็ชักยุ่งเพราะมันมักจะข้ามรั้วไปข้างๆไปจิกกินพืชผักต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้ เพื่อนบ้านก็ต่อว่าต่อขานก็ต้องขอโทษขอโพยเขา บางทีก็ต้องไปซื้อต้นไม้มาชดใช้ให้เขาเขาก็ชักไม่ชอบใจก็บ่นว่าเลี้ยงไก่แล้วไม่ขังเอาไว้ปล่อยให้ทำความเดือดร้อนคนอื่นนะเขาว่างั้น คุณประภัยเห็นว่าเรื่องมันจะไปกันใหญ่ตอนหลังก็เลยต้องจับมันสองตัวขังไว้ในกรง ก็มีคนเขาแนะว่าให้ใครเขาไปซะเถอะ แต่ว่าคุณประภัยก็กลัวคนอื่นจะเอาไปฆ่าก็สงสารมันเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยจะส่งมันไปตายได้ยังไง บางคนก็แนะว่าเอาไปปล่อยที่วัดก็ดีเหมือนกัน ก็คุณประภัยก็เลยเห็นด้วยก็เลยไปดูวัดใกล้บ้านว่าพอจะเอามันไปปล่อยได้หรือเปล่า ไปดูที่วัดแล้วหมาเต็มไปหมดเลยขืนเอาไปปล่อยสงสัยหมากัดตายแน่เลย ก็เลยต้องขังไว้ในกรงต่อ ขังมันไว้เป็นปีๆก็สงสารมันไม่ได้ออกมาจากกรงเลย คนข้างบ้านก็บ่นว่าพวกมันน่ะส่งเสียงขันออกหูเหลือเกินไม่รู้จะเลี้ยงเอาไว้ทำไม แล้วจะทำไงดีลูกชายก็ไม่สนใจไก่แล้วไปสนใจเรื่องเพื่อนๆเล่นรถเล่นปืนอะไรไปอย่างอื่นไป แต่ก็มีบ้างที่ไปดูไก่แต่ก็ไม่อยากจะให้เขาไปยุ่งเพราะว่าไก่มันโตแล้วมันจะจิกตาเอาแล้วตาจะบอดก็เลยห้ามไว้อย่าเข้าใกล้กรง เย็นวันหนึ่งมีลุงคนหนึ่งบ้านแกอยู่ห่างออกไปแกได้ข่าวว่าคุณประภัยกำลังหาที่เอาไก่ไปปล่อย แกก็มาที่บ้านมาถามเรื่องไก่ ก็เลยเล่าให้แกฟังว่าสงสารมันปล่อยไม่ได้ต้องขังกรงเอาไว้ ก็บอกว่าไก่มันก็คงจะอยากออกมาเดินมาหากินบ้าง ลุงคนนั้นก็บอกว่าที่บ้านแกนะมีที่กว้างให้ไปอยู่ที่บ้านแกก็ได้ที่บ้านแกก็เลี้ยงไก่ไว้หลายตัว คุณประภัยก็ดีใจมากก็เลยให้แกไปแล้วก็ฝากให้แกช่วยดูแลด้วยพร้อมทั้งยกถุงอาหารให้แกไปหมดเลย ลูกรู้เข้าก็บ่นคิดถึงไก่คุณประภัยก็บอกว่าคิดถึงก็ไปดูได้ที่บ้านลุงบ้านลุงก็อยู่แค่นี้เอง พอวันเสาร์ตอนเช้าๆลูกก็ให้คุณประภัยพาไปดูไก่บ้านลุง คุณประภัยก็เอาแกนั่งจักรยานขี่ไปบ้านนั้นน่ะไปหยุดที่หน้าบ้านมองเข้าไปเห็นไอ้กุ๊กกับไอ้กล้วยก็เดินหากินอยู่ พอดีลุงเดินออกมาจากบ้านแกก็ยิ้มชี้ไปทางไก่บอกว่าพวกมันสบายกันดี คุณประภัยไม่เห็นไก่ที่แกเลี้ยงเอาไว้เลยสักตัวก็ถามแกบอกว่าแล้วไก่ที่ลุงเลี้ยงน่ะอยู่ที่ไหนแกก็หัวเราะบอกว่าไปหากินทางหลังบ้านโน่น เข้ากับไอ้สองตัวนี่ไม่ได้คอยจะตีกันเรื่อยไอ้สองตัวนี่มาใหม่ ลูกเห็นไก่แล้วก็ดีใจกลับถึงบ้านบอกว่าแล้วจะไปดูใหม่ คุณประภัยก็บอกแกว่าเอาไว้วันเสาร์หน้าจะพาไปอีกคราวนี้ต้องเอาอาหารไปให้มันด้วย เสร็จแล้วก็ซื้ออาหารเตรียมเอาไว้ เสาร์ต่อมาตอนเช้าลูกก็รบเร้าให้พาไปดูไก่ คุณประภัยทำงานบ้านเสร็จแล้วก็เลยพาไปเอาถุงอาหารใส่ในตะกร้าหน้ารถไป มองเข้าไปก็เห็นอยู่ตัวเดียวสงสัยจะเป็นเจ้ากุ๊กเพราะว่าไอ้เจ้ากล้วยนี่จะตัวโตกว่านี้ ลูกก็ถามว่าไหนไล่กล้วยมันหายไปไหนอ่ะ คุณประภัยก็เลยเรียกลุงแกออกมา ก็ถามว่าอีกตัวไปไหนมันตายไปแล้ว เป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้อะไรกัดสงสัยงูหรืออะไรไม่รู้ตายอยู่ข้างต้นมะม่วงโน่นแล้วแกก็ชี้มือไปทางนั้นลูกชายก็บ่นสงสารมัน คุณประภัยก็สงสารถ้าไม่น่าเลยถ้ามันอยู่ที่บ้านมันอาจจะยังไม่ตายก็ได้ แต่แล้วก็คิดว่ามันคงจะถึงที่ตายอยู่ที่บ้านก็อาจจะตายได้เหมือนกัน ลูกก็ถามอีกว่าไอ้กล้วยมันจะไปเกิดเป็นดาวอยู่บนฟ้าเนี่ยเจอกับไอ้ซ่าหรือเปล่าคุณประภัยก็บอกว่าใช่มันต้องไปเกิดเป็นดาวอยู่ด้วยกัน สองสามวันต่อมาคุณประภัยขี่จักรยานผ่านไปทางบ้านลุงคนนั้นก็มองเข้าไปในบ้านก็ไม่เห็นไก่สักตัวเดียวก็นึกสังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูกก็หยุดรถ มองเข้าไป มองจนทั่วก็ไม่เห็น ไม่ว่าไก่ของลุงหรือว่า ไก่ของคุณประภัย พอดียายคนนึงเก็บผักตำลึงยอดเขียวๆอยู่ข้างๆรั้ว แกก็มองสองสามครั้งแล้วถามว่ามาดูไก่หรือยังไง ใช่ยาย ฉันให้ไก่ลุงเข้ามาไม่เห็นมีสักตัว มันจะมีได้ยังไงมันลงหม้อแกงไปแล้ว อะไรนะยาย นี่หนูอย่าบอกนะว่ายายเป็นคนพูด เขากินมันไปแล้วล่ะ มันโดนอะไรกัดตายไปตัวเดียวนะยายอะไรจะกัด เห็นเขาจับมันฟาดกับต้นมะม่วงปักปักวันโนวันก่อนนะตัวหนึ่งเมื่อเย็นวานอีกตัว อะไรยายใครทำก็ตาส่งอะไร คุณประภัยไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้แต่ยายก็ยืนยันว่ามันเป็นความจริงพอดีมีป้าคนหนึ่งเดินผ่านมา ยายก็เลยให้ถามป้าคนนั้นดูป้าก็พยักหน้า พูดเสียงกระซิบบอกว่า เขาต้มยำแกล้มเหล้าไปแล้ว บ้านยายอยู่ติดกันนะรู้เห็นหมดละ อ้าวแล้วไก่ของลุงแกที่แกบอกแกเลี้ยงอยู่ไก่เกยมีที่ไหนแล้วไม่มีสักตัวมีเท่าไหร่แกก็กินหมดแกแหละตัวกินไก่ คุณประภัยได้ยินแล้วรู้สึกเสียใจที่ทำให้พวกมันต้องตาย ถ้าเอามันไว้ที่กรงที่บ้านพวกมันก็คงยังไม่เป็นอะไร ไม่กล้าเล่าให้ลูกฟัง แล้วก็ไม่ไปถามลุงได้ว่ากินมันไปแล้วเหรอคนอย่างนั้นไม่ควรไปยุ่งด้วยอีก ตอนหลังลูกถามคุณประภัยก็เลยบอกไปว่าลุงเขาเอาไปให้พระเลี้ยงที่วัดไหนแม่ก็ไม่รู้ ปีต่อมาก็มาเจอป้าคนนั้น แกพูดว่าลุงส่งเนี่ยโดนกรรมเล่นงานเขาให้แล้ว กินไก่ไปเยอะ เป็นมะเร็งในปากทรมานมากตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเห็นว่าแย่มากแล้วคงจะไม่ช้านี่แหละ แล้วไม่นานก็ได้ข่าวว่าลุงส่งตายแล้ว ตายอย่างทุกข์ทรมาน